เห็นดอกไม้ที่สดใส สีชมพูสดใสก็อยากย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมา วัยละอ่อนน้อยๆกับดอกไม้ที่สดใสสีชมพูนะคะ มองทีไรก็สดใสซับซ่า อยากย้อนกลับไปในวัยละอ่อน สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมา แต่ดูเหมือนว่ามันผ่านมานานแล้ว แล้วมันก็ผ่านมามากจริงๆนะคะทุกคน วันนี้นิชาก็พามาพบกับดอกไม้พวงชมพูพวงชมพูอีกแล้วนะคะ ดอกพวงชมพูที่สวยสดงดงามของเรานะคะ มาเจอกันอีกแล้ว พวงชมพูที่อยู่ในรั้วสวยสดงดงามนะคะ อยากจะย้อนกลับเวลากลับไปหาอดีตนะคะ เป็นสาวน้อยที่สดใสมาเริงร่าอยู่ในสวนดอกไม้ฟอเรนต์นะคะ แต่ในความเป็นจริงเราก็รู้ว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ เอากำลังใจมาเริ่มต้นใหม่ มาชมความสวยงามของดอกพวงชมพูกันค่ะ ที่นี่มีดอกพวงชมพูเป็นรั้วบ้านนะคะ รั้วบ้านที่สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆค่ะ พวงชมพูจะเกิดขึ้นบ่อยๆในฤดูกาลนี้ ถ้าเขามีน้ำ มีดินที่อุดมสมบูรณ์เขาก็จะเกิดตลอดนะคะ ให้เราได้เชยชมสวยงามนะคะ อย่างกับสวนดอกไม้เลยทีเดียวนะคะ เป็นรั้วบ้านที่สวยสดงดงาม ได้มาอยู่ใกล้ๆสิ่งสวยๆงามๆ ก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นสดใสสบายใจ อย่างกับวัยแรกแย้มในวัยห้าสิบนะคะ แม้วัยจะล่วงเลยไปแค่ไหน แต่ว่าในหัวใจถ้าได้เห็นดอกไม้ก็สดชื่นสดชื่น อยากจะให้ทุกคนได้มาเห็นนะคะ พวงชมพูช่อใหญ่ๆ แล้วก็รั้วที่ยาวชมพูชมพูนะคะ ทุกคนอยากจะให้มาเห็นดงพวงชมพูกันเลยทีเดียวนะคะ จะออกเป็นระยะระยะช่วงนี้โดนน้ำฝนนะคะ แดดดีฝนดีนะคะ ดอกก็จะชมพูบานเบ่งเป็นประกายสวยงามมากๆจริงๆนะคะ สาวน้อยสาวใหญ่ไม่ได้มาเห็นก็จะหลงไหลพวงชมพูนะคะ นิชาก็ไม่ใช่น้อยนะคะ ถือว่าใหญ่ แต่ก็ได้มาเห็นแล้วก็ถือว่าสดใสซาบซ่าเหมือนกัน พวงชมพูอยู่ไหน พวงชมพูอยู่ในใจของทุกๆคน ดอกชมพู บานเบ่งสวยสดงดงาม รั้วหน้าบ้านนะคะ ใครเห็นใครก็ชอบ ผ่านไปผ่านมา แวะมา แวะมาชมพวงชมพูที่สวยสดงดงาม ดูสิคะ ดอกไม้สวยอร่ามงามตา อยากให้รู้ว่ามีพวงชมพูชมพูนะคะ จิตใจสดใสร่าเริง อยากจะเห็นว่าการเวลาผ่านไปก็ไม่สามารถทำอะไรดอกพวงชมพูได้เลยนะคะ ทุกคน เขาจะโรยลาเมื่อเขามีอายุพอสมควรแก่เวลาแล้วเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่หมุนเวียนเปลี่ยนไปทั้งปีก็ว่าได้นะคะ ดอกพวงชมพูถือว่าเป็นไม้ที่ทนแดดทนฝนนะคะ เกิดในแดดดี ให้น้ำให้แดดดินอุดมสมบูรณ์เขาก็จะสดใสสวยงามฤดูกาลนี้ให้พวงชมพูตลอดไปเลยทีเดียวนะคะ ทุกๆคนอยากจะพาทุกๆคนมาชมพวงชมพู พวงชมพูที่สวยสดงดงามจะอยู่ตรงไหนนะคะ ก็เอาร่างกายของเราไปแอบอิงพิงพักนะสดใสนะคะ อยากให้ดูพวงชมพูช่อนี้พุ่มนี้นะคะ มีแต่ความชมพูชมพูค่ะ ทุกๆคนเห็นไหมคะ นิชาอยู่ใกล้พวงชมพู ความสดใสของพวงชมพูก็เปล่งประกาย ให้เราได้ชื่นชม